คนไทยไปเที่ยวจีนฟรีวีซ่าแล้วค่ะ รัฐมนตรีต่างประเทศลงนามพร้อมรัฐมนตรีไทย เปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์สองชาติ ยกระดับพาสปอร์ตไทยไปอีกขั้น รายละเอียดจะเป็นยังไงข่าวสด Recap จะเล่าให้ฟังค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเดินทางมาที่ประเทศไทยค่ะแล้วก็ได้ลงนามในข้อตกลงระหว่างสองประเทศเรื่องการยกเว้นการตรวจลงตราซึ่งกันและกันสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาและหนังสือเดินทางกึ่งราชการรวมกับคุณปานปรีพหิทธนานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยค่ะสำหรับรายละเอียดของข้อตกลงนี้นะคะก็คือการยกเว้นการตรวจลงตราผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาของไทยและผู้ถือหนังสือเดินทางกึ่งราชการและหนังสือเดินทางธรรมดาของจีนในการเดินทางเข้าออกทั้งสองประเทศโดยมีระยะเวลาพำนักแต่ละครั้งไม่เกิน สามสิบ วันรวมเวลาทั้งหมดไม่เกิน เก้าสิบ วันภายในช่วงเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนั่นก็คือคนไทยที่อยากไปเที่ยวประเทศจีนถือพาสปอร์ตธรรมดาเล่มสีน้ำตาลเข้าไปเที่ยวได้เลย สามสิบ วันค่ะ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องนี้เป็นการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเป็นความไว้วางใจซึ่งกันและกันที่ทั้งสองประเทศมีให้กันและมิตรภาพที่มีต่อกันมาซึ่งจะครบ ห้าสิบ ปีในปีหน้านี้คุณเศรษฐานะคะยังได้เรียนเชิญนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนให้มาเยือนประเทศไทยด้วยค่ะ ขณะที่คุณปานปรีที่เป็นผู้แทนฝ่ายไทยในการลงนามนะคะบอกว่าความตกลงนี้เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพไทยจีนที่มีมายาวนานและความไว้เนื้อเชื่อใจในทุกระดับผมมั่นใจว่าหลังจากนี้ไปการเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างประชาชนทั้งเพื่อการท่องเที่ยวหรือติดต่อธุรกิจต่างๆจะเป็นไปอย่างสะดวกสบายช่วยกระตุ้นภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของทั้งฝั่งไทยและจีนได้อย่างแน่นอน สำหรับประเทศจีนก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีความสวยงามทั้งด้านธรรมชาติวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ค่ะนักท่องเที่ยวนะคะสามารถเลือกไปเที่ยวได้ในหลายเมืองทั่วประเทศใครชอบแนวไหนก็จัดไปได้ตามอัธยาศัยนอกจากนี้นะคะสายการบินที่บินตรงระหว่างประเทศไทยและจีนก็มีหลายสายการบินให้เลือกใช้บริการเรียกว่าการท่องเที่ยวจีนในยุคนี้สะดวกมากจริงๆค่ะ ซึ่งต้องบอกค่ะว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลเศรษฐาในการยกระดับพาสปอร์ตไทยค่ะพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะไปพูดคุยกับรัฐบาลประเทศต่างๆเพื่อให้คนไทยสามารถเดินทางเข้าประเทศต่างๆได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าเหมือนพาสปอร์ตของหลายๆประเทศนั่นเอง คุณผู้ชมคะในการจัดอันดับพาสปอร์ตทรงอิทธิพลของโลกปี สองพันยี่สิบสี่ หนังสือเดินทางของประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ หกสิบสาม พาสปอร์ตของไทยสามารถใช้เดินทางได้ แปดสิบสอง จุดหมายปลายทางโดยไม่ต้องขอวีซ่าค่ะซึ่งในจำนวนนี้นะคะรวมถึงการขอวีซ่า on arrival ค่ะสำหรับประเทศที่คนไทยสามารถเดินทางเข้าไปได้โดยไม่ต้องขอวีซ่ายกตัวอย่างเช่นประเทศในอาเซียนญี่ปุ่นเกาหลีใต้รัสเซียบราซิลอาร์เจนตินาชิลีจอร์เจียตุรกีไต้หวันค่ะ ในส่วนของวีซ่าที่ใช้เข้าในหลายประเทศในยุโรปหรือว่าวีซ่าเชงเก้นนะคะ ที่ตอนนี้คนไทยยังต้องขออยู่ คุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีบอกว่าตอนนี้กำลังพูดคุยกับทางสหภาพยุโรปอยู่ค่ะ ซึ่งล่าสุดที่ท่านประธานาธิบดีเยอรมนีมาเยือนไทย คุณเศรษฐาก็ได้พูดคุยเรื่องนี้กับผู้นำเยอรมัน ในการที่จะช่วยพูดกับผู้นำในยุโรปเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็ต้องมาจับตากันต่อค่ะ ว่ารัฐบาลจะสามารถผลักดัน ยกระดับหนังสือเดินทางไทยไปได้ถึงขนาดไหน คนไทยจะไปยุโรปแบบฟรีวีซ่าได้ตอนไหน ข่าวสด Recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ